รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ขออย่าดราม่าซาวข้าว สิบห้า น้ำ จะซาวกี่ครั้งก็ซาวแต่ขอให้สะอาด พิสูจน์แล้วข้าว สิบ ปีไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ขอแก้ปัญหาให้จบ ปิดตำนานข้าวเน่า วันนั้นเอาไปขาย ห้า บาท เป็นข้าวหักข้าวเน่า วันนี้ สิบ ปีเขายังบอกว่า สิบห้าถึงสิบแปด บาทก็ขายได้ นำเงิน สองร้อยถึงสี่ร้อย ล้านบาท มาชดใช้เจ้าของโกดังดีกว่า แล้วแต่จะคิดฟอกขาวให้โครงการจำนำข้าวหรือไม่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมรับตัวอย่างข้าว สิบ ปีตรวจคุณค่าทางโภชนาการและสิ่งปนเปื้อน ยอมรับไร้ข้อมูลควรหรือไม่ควรบริโภค มองข้าวเก่าคุณค่าแตกต่างจากข้าวใหม่ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ยืนยันนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรียังไม่ประสานกลับไทย ยังไม่ยื่นขออภัยโทษรายบุคคล ซึ่งการกลับไทยต้องประสานตำรวจตม.ก่อน ราชทัณฑ์จึงรับตัวหลังฟังคำสั่งศาล กรมการข้าวเดินหน้าส่งเสริมเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งเสริมให้ชาวนาเปลี่ยนใช้พันธุ์ข้าวคุณภาพดี หวังผลักดันการส่งออกข้าวไทยเทียบประเทศผู้ส่งออก กกร.ยื่น ห้า ข้อเสนอต่อรัฐบาลไม่เห็นด้วยขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาท มองการปรับค่าจ้างสูงเกินจริง ฉุดเศรษฐกิจและการลงทุน